กลิ่นหอมน่ากินมากครับ อืม ซดน้ำตามครับ อ่ะ หอมก็คั่วน้ำปลาร้ากระเทียมอ๋อหอมแดงครับ อ่า อืม กลืนทั้งเม็ดเลยครับทุกคน <laughs> ปกติเขาก็กลืนทั้งเม็ดแบบนี้เลยครับ อืม แซ่บจริงๆครับ เวลากัดไปโดนหอมแดงยิ่งเพิ่มความอร่อยครับ